เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Apex Mobile Legends นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเล่นสักตานะครับสำหรับแมตช์จัดอันดับนั่นเอง โอเค ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีตัวละครใหม่ครับ นั่นก็ชื่อคริปโตนั่นเองนะครับ ตอนนี้อาจยังไม่เห็นผู้เล่นใช้นะครับ แต่อีกสักพักหนึ่งก็อาจจะเริ่มเห็นแล้ว ความสามารถของเขาเป็นการใช้โดรนสอดแนมนะครับ โอเค ไม่รู้ตานี้จะเจอคริปโตหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมยังเล่น Lifeline เหมือนเดิมนะ skin มีกี่ร่างเนี่ย มี3ร่างครับ โอเค ใกล้เต็มแล้วครับห้อง มาแล้วครับผม เพื่อนเลือกแบงการอ เอาไม่ใช่มิราดครับ โอเค เราไล่ไล่เหมือนเดิม เพื่อนเลือกอะไรออกแทนเหรอ แรปโซดี้ ออกแทน สับขาท้ามฤตยู โอเคครับ ทีมเรามีมิราดไล่ไลแล้วก็ออกแทนนะครับ มิลาดนี่ก็จะเป็นเน้นสร้างร่างปลอมป่วนศัตรูนะครับ ออกเทนก็ความสามารถในการเคลื่อนที่นะครับ และมีการสร้างที่กระโดดนะครับ ไว้ก็คอยกระโดด โอเคครับ เตรียมตัว ใครจะเป็นผู้นำในการโดดครั้งนี้ อ้าว เราเป็น jump master โอเค งั้นขอโดดเองครับ ได้ โอ้โห ตรงนั้นอันตราย อันตราย อันตรายนะ ลงข้างๆดีกว่า ตรงนั้นมันศูนย์เลยนั่นน่ะ โอเค โอเค ไหลไปอีกหน่อย ไหลไปอีกหน่อย ลงนี้ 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 เออ มีคนมาไหม เก็บไม่ทันเลย เพื่อนเราไวมาก โอเค วิงแมน เอามาก่อน มาคราวนี้เน้นปืนเขียวครับ ก็สำรวจบ้านนี้สิว่ามีอะไรเอ่ย นี่ดีกว่า ปืนพกครับ ปืนพกลูกซอง ยิงได้ต่อเนื่องแล้วก็แรงมาก โอเค เก็บยามาก่อน ไปรวมทีม เพื่อนอยู่ข้างหน้าครับ ป่านนี้เงียบมาก โอ้ยได้เกาะกันหมดแล้วไวมากเอ้ย เฮ้ย โอเค ลบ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  โดนพยาบาลโดนพยาบาลก่อน เดี๋ยวเพื่อนมาใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนมาใช่ไหม โอเค มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย โอ้ยล่วงล่วงล่วง เพื่อนยังไม่มาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บให้ได้เก็บให้ได้ เก็บให้ได้อีกตัวหนึ่งจะหมดทีมแล้ว นั่นแหละ สุดยอดเลยมิลาด ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน ของเราต้องการของครับ เพื่อนเราไปไหนแล้ววะ ขอชาร์จเกาะก่อนแล้วกัน เพื่อนเราดวงแข็งนี่หว่า ไปครับไป ไปหาออกแทนกัน สุดยอด มีคนเตะ ตามไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหเก็บคนเดียวเก็บเรียบ โหดอะไรขนาดนี้ เกาะกลุ่มกันไว้ก่อนครับเกาะกลุ่มไว้ โอ้โหเก็บหมดเลยโหดจริงๆ เฮ้ยโซน่าโซน่า วิ่งก่อนวิ่งก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน โอ้ย ชาร์จก่อนชาร์จก่อน โดนล้อมแน่เลย ลบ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  ตายถ้าเธอ ยิงตูดตาย เกือบตายแน่ เอากระสุนนี่มา ปืนนี่ดีครับปืนนี่ดี ปืนกลเบา ไหนเพื่อนเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน มีโดนอยู่นี่นะ วงมาแล้วว่ะ ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้ว ไอ้ยา ไปเร็ว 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 หากระสุนลูกซองด้วยอ่ะ เหลือ8ทีมสุดท้ายแล้ว โอเค ตรงนี้ยังไม่มีใครนะ กระโดดลง ตอนนี้อยากได้กระสุนลูกซองมากเลย โอ้โห เจอแต่กระสุนเขียว โอเค ขอดูก่อน ถ้าไม่มีจริงค่อยใช้ วงมาแล้ว วงมาแล้ว คันชักลูกซอง อ่ะ เตรียมตัว เรียกเลยแล้วกัน โอเค รอของ drop มา เราอาจจะได้เกราะม่วงครับ มีเวลา2นาที airdrop ลงมาแล้ว เปิดครับเปิด ได้เกราะม่วงแล้ว สุดติ่งกระดิ่งแมว คันชักลูกซองระดับม่วง ทุบเลย สุดติ่งกระดิ่งแมว ไม่มีกระสุนลูกซองเลยอะ แย่ละ เหลือเวลา1 นาทีกว่าครับ เซ็งเลยไม่มีลูกซอง โอเครีบวิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เข้าไปในวงก่อน ตอนนี้เหลือ5ทีมครับ บอกเลยปืนที่ยิงทีละนัด2นัดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ปืนไม่ส่าย ทำให้เรา คุมปืนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มาแล้วกระสุนลูกซอง มาสักนิดก็ยังดี ระยะใกล้ครับเราก็จะใช้ปืนนี้ บอกเลยดีมาก สามารถยิงได้ต่อเนื่องได้ ไม่มีเลยวะ โอ้นึกว่าเจอของไม่เจออะไรเลย ไปวิ่ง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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไอ้ยา โอ้โหขอโทษเพื่อน วิ่งตามไม่ทัน จะสู่ขีดอีกคนนึงไหม มาแล้ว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  ต้องการความช่วยเหลือ เก็บกู้มา ทุบเลย ต้องฟื้นเลือดก่อนฟื้นเลือดก่อนฟื้นเลือดก่อน เต็มแล้วเว้ย ลูกซองกระสุนไม่พอว่ะ โผล่ตัวมาโผล่มาโผล่มา โผล่มาเดี๋ยวนี้ ตายหมดแล้วเหรอสุดจริงกระดิ่งแมว ปืนนี้ดีกว่า โอเค กระโดดเลย ฟึบ โอ้โหกระโดดได้2ต่อช่างเท่เหลือเกิน ไปที่ไฟสัญญาณครับ ยังทันอยู่นะตรงเขียวๆอ่ะ เหลือ3ทีม โอเค ออกแทนเรียกเพื่อนแล้วครับ เรียกมิลาดมา สุดยอด มิลาดมาช่วยแล้ว หลังจากที่ถูกช่วย ตานี้ไม่ได้ support เพื่อนเลย ข้างหน้าปะวะ อือหือ ของเทพครับ ชากระโดดอีกรอบนึง สามทีม สามทีม ตีนใคร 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 มีตีนคนอยู่แถวนี้ มีตีนคนอยู่แถวนี้ เฮ้ย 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 โอ้ย ตุ้มตุ้มเลย อ้าว ก่อรถ ไม่ใช่เลือด ใช้โดนฟรีเฉย มา ได้ของแต่งครบแล้วครับ เหลือทีมเดียว ไปล่าทีมเดียวกัน เฮ้ย ชนะเฉยเลย ตายเพราะวงหรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นแชมเปี้ยนครับ ได้ 90 แต้มเลย โอ้โห เพื่อนเราคิวไป 9 ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ